เฮียเนี่ย quest เฮียเนี่ยมันจะถ้าเกิดต้องหาไปสักพักหนึ่งแล้วมันจะให้มึงไปคุยกับไอ้หานั่นก่อนแต่มึงอะไม่คุยเลยมึงอะ search ได้ครบเลยมึงก็เลยคุยกับไอ้เฮียนั่นทีเดียว
โอเคกูดู cutscene รอ เดี๋ยวว่าพี่เมฆเพิ่งได้ครึ่งเดียว ก็ไปทำต่อเลยพี่
อืมเกือบ เกินครึ่งเกินครึ่งมัน จะ
A Rathian? No, wait!
เบียร์ Pink rathian
กูต้องมานั่งหาลาเทียนทำไม
ไปคอล่อไป
ว่า
ต้องหาชิว
จะเสร็จแล้วเหลือกระติ่งเดียวไอ้ที่ ให้กูจบ
ๆไป
เชื่อเป็นการสู้ที่ไม่พร้อมไม่พร้อมเป็นการสู้ที่ไม่พร้อมเลยเป็นการสู้ที่ไม่พร้อมเลยไอ้เฮีย
ฮึบ สวับฮึบ ฮึบ ชิว
อย่าลืมเตรียมพร้อมลืมเตรียมพร้อมไม่ตัด
มาช่วยเรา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 
มาชาลามา
โอ
ไอ้เหี้ยเป็นการสู้
ชาลา
้ย
ที่กูไม่พร้อมเลยไอ้เหี้ยมันเสือกไอ้สัส
มาชาลา มาชาลา
มงไปดีสัตว์โดนคู่เท้าทางกูจุดอ่อนก่อนเร็ว
เอาเดี๋ยวดิ แม่งตีนเอง เฮ้ยของดอกบอกวะขออะไรแล้วกันนะ
โอ้ย
แม่งบวชเองอยู่
แม่ง
เอากูอย่างนี้เอากู
โดน
สวย
ทำจุดอ่อนทำจุดอ่อน
ทำโอ้ยเฮีย
โอ้ย
ตัวเสือกไอ้สัตว์ โอ้กูโดนจิกไอ้เฮียนี่
เฮ้ยเฮ้ยระวังระวังระวังพี่เมฆระวังเลือดด้วย
มันหลับเดี๋ยว
โอ้ย เฮ้ยเฮียมึงตามกูทำเฮียอะไรอ่ะ ไอ้เด็กเฮีย แม่งเอ้ย
มาถึงละ
มงไปอีกดอไอ้เหี้ย
กูเริ่มอยากฆ่าแม่ง มึงยุ่งกับกู
มึงมงมามึงมง
กูหมดไป3 ทีแล้วเนี่ย
สามทีแล้วเหรอ
จับลาเจน่ามงใส่มันได้นะ เอาล้มอีกอะเอาล้มไม่หยุดอะ จุดอ่อนแม่งหายหมดแล้วมั้งไอ้สัตว์
ส่งโลกไปดิเฮีย
หัวร้อน
โอ้โห โอ้ยลาส้นตีนนี่
ไปไหนแล้ววะมันขึ้นไปหรืออะไรลงมันลงไป
ขึ้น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 
มันลงไปมันไม่ได้ขึ้น
ลงปะไปไปไป
มันลงมันลง
ไปไปไป ไอ้เฮียลาส้นตีนไอ้สัตว์ไอ้ยอย่ามายุ่งกู
ยังมงไม่ได้ว่ะเสียดาย
เดี๋ยวจะพ่นไฟปะวะ อ๋อไม่มันสะบัดหาง
ช่วยกันปักไอ้นี่ดิ
ปักเลยเหรอ
ปักให้ทั่วๆไอ้เหี้ย
โอ้
ทั่วๆแมปอะ
ปักตรงนี้ หลบหลบหลบ
รีวายวะ
ไม่ได้ไม่รอด
หมดไว้หลบหมดไอ้สัตว์ โอ้ยแต่กูหลบที่นี่ไม่ได้
อุ๊ยระวัง
สารพิษเข้าเลือดกูละ
ผิดเข้าเส้นผิดเข้าเส้น
โอ้ มันเข้ากูเหมือนกัน ทำไมมันกวนตีนอย่างวะไอ้เหี้ยเนี่ยแม่งออทิสติกไอ้สัตว์
โดนโดนโดน อยู่เป็นออทิสติกอยู่นี่เลยสัตว์ เอ้ยไหน
เป็น rathian
โว้โว้โว้
ระวังนี่ rathian moment มาแล้ว วิ่งกลับไปกลับมาประมาณ18รอบ
โอ้ยโดนวิกไอ้สัตว์
กินยาเดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวตาย
นี่
ยังไม่เคยขี่มอนตั้งแต่เล่นเลยเนี่ย ชิบหาย ขอสักหน่อยนะเว้ย
หลบ
เดี๋ยวก่อนเอง
ไป
เฮ้ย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 เออก่อนหน่อย
เอาอ๋อทีวีแมนเล่นเงา
อะไรวะ
ไอ้เหี้ย
ไอสัตว์ ทีวีแมน
ทีวีแมน
ไอ้เหี้ยเอ้ย
กู ได้อีกรอบหนึ่งเต็ม เข้าอยู่อะ
ไปดิ
มันจะพุ่งทำอะไร เอา ตีไป
ฟันดาบฟันดาบ ฟันตูนโอ้ย
อุ้ย พี่เมฆพี่ได้เอาเสายามาปะเนี่ย พี่หายตายแน่
เอามา
แม่งมึน
มันเพิ่งกูเราเสร็จไอ้น้อง
อุ้ย วิ่งเข้าเสายาก่อนสัตว์ ทำจุดอ่อนทำจุดอ่อนก่อนมา ทำที่ขาเนี่ย ตีบ่อยๆเนี่ยไอ้เหี้ยช่วยกันทำที่ขาเนี่ยไอ้สัตว์
ลมแล้วนะลมละ โดน
เอ้ย
เต็มเต็ม
เอาเดี๋ยววะโอ้ย
หนีเราเอ้ยไม่ยังไม่หนีหรอกมั้ง
ยัง
เฮ้ยหนีแล้วเหี้ยอะไรอะมันแวะมากัดกู
ยัง โอ้เฮีย
ถ้ามันหนีเดี๋ยวมันก็ดูในแผนที่ก็ได้
ขี้เกียจมานั่งไล่ตามเฮียไม่ชอบ
ปั่นปั่นปั่น ดีวาย โอ้ยเซมึงเซ
ยิงแม่ง ปิ้ว
อุ้ย
ดูระยะไกลปิ้ว
กูปานเอ้าไม่ปั่นเหรอวะ
โอ้โหแม่งปั่น โอ้ยตีนะกูแดกโดดมาปุ๊บ
รับดาวโชว์เลย
วิ่งหากู
เราปรับ
This does the trick.
ดิจิตอลดิจิตอลระบบดิจิตอล โดนกูยิงอ่ะโดนกูต่อย โดนกู
ล่วงล่วง สับ
อือหือ
สับ
ร้อยกว่า
กูรอจังหวะนี้มานานละ
จะตาย
ร้อยกว่า damage ร้อยกว่า
โอเค
damage เดี๋ยวมันถอยดิ
ลงไปเอาไม่ลงเหรอวะ
ลงไหม
ไม่ลงว่ะ
โอ้ยแม่งไม่ลง
ทำไมไป มันไปนอนข้างบนเหรอมั้ง มันไปนอนไหนอะข้างบนแหละเออ ก็เดี๋ยวจะจับมง
ได้กูยังมีบอมอยู่ กูมีบอมพอด ชิวๆชิวๆ
ทางไหนวะเอาทางนี้ป่ะ
เหลาดาบก่อนนะ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้นะ
ดูแล้วดูแล้วไอ้ลังลาติน่าบิ๊ก
ไม่ใช่ทางนี้
ไม่ใช่เหรอ
นี่ทางนี้ก็ตามหิ่งห้อยมาสิมีหิ่งห้อยเนี่ยเดี๋ยวมันมานอนอยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เก็บของลาติน่าก่อนเลย
พร้อมยัง อยู่ไหนกันพวกมึงอยู่ไหนกันเนี่ยมาวิ่งมาครบยัง
กำลัง
ศาสตร์ ไปไหนล่ะพี่
ห้อยมันกวนตีนกู
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย ไปไหน
เอ้ย
โอ
ให้กูหล่นให้กู้ขึ้น
ย โอ้ยโอ้ยตายตายแบบนี้เออสุดแล้ว
ไม่
แค่
แย่แล้ว โลแดงกูหมดแล้ว
<laughs>
ไอ้เหี้ย ของเลย
เฮ้ยเดี๋ยวพระเอกเขาถ้ามาตอนจบอะ
หัว
สับหาง
โอ้กูจะไอ้เหี้ย
มีเอาเรียบร้อยจนได้
โอ้ ชิบหาย กูว่าละ
แรกเนาะ
พี่รีบวิ่งมาเลยเดี๋ยวรูทของไม่ทันนะ
เอาไป
เออรีบวิ่งมารีบวิ่งมา
วินยื้อก่อนวิน อ่านกูว่าเลย
เอาเฮ้ยมาแล้ว
ไอ้วิน
โอ้โห
สวยไม่เป็นไร เดี๋ยวไปโซโล่
กูขอโทษกูขอโทษ
Right here in the new world? We need to report this to the commander.
ทันปะ
ไม่ทันยังไงก็ไม่ทัน
ไม่ทัน
ยังไงก็ไม่ทันว่ะไอ้เหี้ย50
ไก่โพด
วิ กูน่าจะยื้อไว้กว่านี้กูไม่คิดว่ามันจะใกล้ตายขนาดนี้
มันจะตายแล้วไอ้น้อง
มันนอนไป
กูสับสองที
เดียวขาแดง
ไล่สัตว์
แม่งตายเลยเหี้ย
อดรู้ไปนะพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไปโซโล่